สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL จ้า มื้อนี้ มื้อวานนี้บ่ได้คุยกับพี่กับน้อง บ่ได้ทักทายเลย มัวแต่นอนค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานแล้วนอน ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อ 5 โมงแลงพี่น้อง <laughs> เมื่อยหลาย มื้อนี้เฮากะมีงานพิเศษอีกมื้อหนึ่ง กะแม่หนุ่ยพาพ่อแหลมไปเอายาเบาหวานกลับมากะ มาเจอแม่ครัวแป๋วแหววกับแม่มุกบ่
แม่ไข่
เออ แม่ไข่ แม่ไข่มุก <laughs> มาเฮ็ดครัวถ่าอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ แม่หนุ่ยมาเขาไว้แล้ว หาผู้นึ่งบ่มี พาพ่อไปเอายาเบาหวานมื้อเช้า เมนูของเราวันนี้ก็คือ
ทอดไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดพี่น้อง ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวค่ะ กินไปซะก่อนเนาะ เพราะว่ามันกะทันหัน เฮาบ่ได้เตรียม ทีมบ่หลับบ่นอน เพิ่นตั้งเวที มื้อนี้เฮามีกินเลี้ยงเล็กๆน้อยๆในทีมงานของเฮาพี่น้อง เพิ่นตั้งเวที ก็เลยได้มาเฮ็ดอาหารให้เพิ่น ขอบคุณแม่ไข่ ขอบคุณแป๋วแหววนะคะ ที่มาทำรอ ถ้าบ่ได้เพิ่นนี่แม่หนุ่ยก็คือสิวุ่นวายเติบหนึ่งอยู่ ดีดีดีแล้ว มาเขาไว้แล้ว หาคนนึ่งบ่มี แม่ครัวบ้านใหญ่มาซอยค่ะพี่น้อง นี่ ขอบบุญค่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับงานมื้อปิดวง ขอบคุณมาลัยจากเอื้อยสมใจ USA กับบ้านฮักวรชัยเด้อค่ะ ที่เพิ่นมอบมาลัยน้ำใจให้อีพ่อ ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่มาให้กำลังใจทีมงานเฮา นี่ค่ะ เพิ่นตั้งเวทีแล้ว ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกิน มีหยังก็พากันกินไปก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันกะทันหัน แม่หนุ่ยก็บ่ได้เตรียม เพราะว่าคิดแต่ว่ามาข้าวไว้ นึ่งไว้ หาลูกเต้าหิว ก็พอได้ซื้อปิ้งไก่ปิ้งกามากิน แต่มื้อเช้านี่บ่ได้คุยกับพ่อก่อนเนาะ ก็เลยบ่ฮู้จักว่าลาวสิไปเอายา ก็เลยบ่ได้นึ่งข้าว มาถามแล้วก็บ่มีผู้นึ่งให้ เลยว่ากลับมาสิมานึ่ง พอดีมา แม่ไข่กับแป๋วแหววเพิ่นเฮ็ดถ่าแล้ว โอ้ ส่วนทางนี้กำลังลงแขก กำลังลงแขก โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง บอกไผบ่าวตุ้ย บอกไผ บอกพ่อลุงบ่
บอกลุงครับ อีก 2 เดือน
เอ้ย เบิดสองมื้อนี่ล่ะ
เอาคือว่าแม่คือฮู้
เอาเขาเฟียข้างเฟียแอวอยู่เนาะ
คือฮู้
เอาลูกกันเด้อ
เออ สายเปเนาะ
สายเป
เปก็เปคักโพด
ร้านนี้งบให้อยู่
ติ
มีงบให้ยืมร้อยละ 20
เออ ได้บายฮอดเล็บเขาบ่บุ เบิดได้ก็พ่อ พ่อ
เนาะ
เอ้ย พ่อ ทางนี้ก็ดีใจว่าเขาเอิ้นพ่อ คิดฮอดพ่อ บ่ได้แต่เขาคิดฮอดเงินในถุงพ่อ
เอิ้นพ่อก็ยังส่ำนี้เนาะ
คือเก่า เอาบ่เบิดพ่อแสนดอก อยากกินอยากกินไป มันโอนพ่อแสนดอก
เออ
มันเฮาเลย มันเงินไปมาก
เออ
ตามปีก่อน
ต้องชมหน้าป้ายิ้มสายเปย์เพิ่น
มา
บ้าน
คนหล่อ คนหล่อ
เอา แต่ก่อนเนาะ เราดารา
เอามานี่ดิ
แม่น
ถามแม่นุ้ยก็ได้ นี่ดังสุดแล้ว
ปลาตำบักหุ่งเป็นตาสะเดิด
กินต่อแม่นี่เลย
สิไปไสล่ะ
มารับจ้างกรีดยาง
เอ้า บ่ตุ้ย ได้ยินข่าวว่าสิพาเขาไปกรีดยางอยู่เด้ล่ะ
นั่นบ่แม่
ได้ยินข่าวว่าสิพาเขาไปกรีดยางอยู่ เอ้ย เว้ากับฉันบ่ได้เว้าแบบนี้เด้ สิพาเขาเมียบ้านไปกรีดยางเพิ่นว่า
เอาบ่ได้เด้อ ข้อยสิลักกันดักกันวางตะปูเด้อ ให้นำทางเด้อ
โอ้ ตาแซ่บพี่น้อง
บ้านอยู่มุกหลังบักใหญ่ อยู่ผู้เดียวบัดนี้ เพื่อนหลังบักใหญ่
เดี๋ยวแม่
เราไปบวชก่อน
ทางสิ ย่างพะลำไส้พี่น้อง มื้อแลงเฮามีกินเลี้ยงเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องคะ เรียนเชิญผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮามื้อแลง
เยี่ยมจังเลย ชวนเสียโจ้ไปบวชมาเด้อ เสียโจ้ ชวนเสียโจ้ไปบวชนี่นะ
เอาบ่าวตุ้ยไปนำ
แต่บ่ทันบวชง่ายหรอก
บ่าวตุ้ยวัดแตกแล้ว ถ้าบ่าวตุ้ยเข้าวัดนะ พระอาจารย์กับพระอาจารย์ เจ้าอาวาสกับเจ้าอาวาสนะ
เพราะไปบวชคนสร้างเหรียญเลย
เหรียญหยัง
รุ่นแรก
รุ่นหยัง
เออ บ่าวตุ้ยส่อง
ส่องใดล่ะ
ส่องนรก
ส่องซี่บ่
ส่องนรก
หลวงพี่ตุ้ยสองซี่บ่ เออ แม่ซี่บ่กล้าอยู่วัดแท้ล่ะ ถ้าบ่าวตุ้ยบวชนี่ แม่ซี่ก็ <laughs> ยังบ่ทันลง บ่ทันได้เวลา บ่ทันลง ข่อยสิลงเอง บ่ต้องมาปิดให้ข่อย ข่อยสิลง
ขอบคุณหลายๆ สำหรับแสนซับสไครบ์ แสนผู้ติดตามเด้อ ขอบคุณหลาย
ๆ ฮอดแล้วบ่
ยายแหลมลำเพลินนะ
วู้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ถ้าเฮาเว้าเรื่องของเพิ่นแล้วไปลายใหม่แล้ว ข่อยสิปิดเองดอกช่องข่อยอะ
เอา แม่กินข้าวมา
เอาเลย ขอบคุณครับ นี่ล่ะพี่น้อง กินอยู่ง่ายๆ จังซี่ล่ะ มีหยังก็หาสู่กันกิน บรรยากาศตอนนี้ก็คือ หลังจากมื้ออื่นก็คงสิแยกย้ายกันกลับบ้านไผกลับบ้านมันเนาะพี่น้องเนาะ
ผมบ่ไป
ส่วนที่อยู่ก็อยู่ ส่วนที่ไปก็ไป ส่วนที่ไปก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย จ้า
ถามบอกเป็นหยังคืออยู่
เป็นหยังคืออยู่
ผมบ่ไป
ถ้าอยู่นี่ก็พอสิได้ถ่ายคลิปว่าติ
บ่ครับ งานอยู่เนี่ย งานไปที่งานฉากงานหยังถ่ายครับ
อ๋อ
ฉากงาน
อ้าว ส่วนที่อยู่ก็อยู่ ส่วนที่ไปก็ไป พี่น้อง
3 ปีกับปีนี้อลังการเด้อ บอกเลย
ก็สิกลับเมียบ้านเมียซอง ไปหาพ่อหาแม่หาลูกตักเต้าจักวางจักคราว ก็ค่อยสิพากันมารวมโตกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ได้หยังกินแล้วล่ะ คือบ่หาหมู่ นี่ล่ะ การอยู่การกินก็จั่งซี้เนาะพี่น้อง มีหยังกะกินง่ายๆ กินแล้วก็แล้ว มีหยังกะหาสู่กันกิน ส่วนแม่หนุ่ยมื้ออื่นกะว่าสิเมียบ้าน บ่ทันได้บอกซ้ออยู่ เด็กน้อยก็สิมารวมตัวกันวันที่ 25 แม่หนุ่ยก็ค่อยสิโง่มา กลับไปส่องเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ทางบ้านก่อน พอเพิ่นมีแฮงใจว่าลูกเต้าเมียบ้านเมียซองอยู่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ